จ้า เอาเครื่องเป่ามาให้ผมเนี่ย โถเมาเป็นบ่นี่น้อง
ผมบ่ได้เมาครับ จักหมามันแล่นมาทางใด มันมาตัดหน้ารถข่อยนี่
โถอย่าไปโทษหมา เมาแล้วครับจับปรับอย่างเดียว จ้า จับมันเป่า
เอาลองเป่าบังดู
บ่
อาปาก
ขอยบ่ได้กินเหล้าขอยน้ำเป่าหาจะแตกเพียงอันนี้
อาปาก
เป่าก่อนเป่าก่อน
อาปากเป่า
บ่ขอยโอ้ย
อย่าขัดขืน
ขอยบ่ได้เป็นคนมักกินเหล้าปานนั้นเดี๋ยวนี้มันเป่าบ่ขึ้น
อย่าขัดขืนเจ้าพนักงาน
ทุกอย่างมันเป็นไปตามขั้นตอนเป่าเป่า
เมาแท้แล้วกูเบิ่งเนี่ย เป่าแห้ง
เป่าค่อยๆสนิมันสิไปขึ้นบ่ตั้งใจเป่าแน่ล่ะ บ่ขึ้นครับดาบลัก
สงสัยเครื่องมันจะมีปัญหา เอามันไปเป่าอยู่โรงพัก
โอ้ย